วันนี้แม่ค้าไม่มีเหรอ
อยู่นี่บ่
แม่ค้าขายหน่อไม้มาขายนี่แล้วนี่ กลับมาแล้วรถสกลบ้านม่วงเนาะ มีหน่อไม้นะคะ หน่อไม้มีแต่หน่อขาวๆเนาะอุ้ยเสียดาย ไปเลยมีเยอะแยะเลยหน่อไม้เนาะแล้วก็มีหวายนะคะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้หวานนะคะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้หวานเนาะ ต้นผักหวานเนาะมันสูงเกินไปเขาเลยตัด ยอดมันป่งเลยนะโอ้โหน่าแกงมากเลย ตัดแล้วยอดมันป่ง เอามาแกงเนาะนี่ยอดอ้วนๆตะปุตะปิอยู่เลยเนาะ โอ้โหโชคดีจังเลย มีหนุ่มเสื้อแดง เอ้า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 
รอใคร
รอนาเดียแต่ว่ายังไม่ได้โทรเลย
ไม่เป็นไรหรอกบอกไม่ต้องออกมา
เหรอ กำลังว่าจะโทรโอ้ยเห็นใครแวบๆโอ้ยแล้วจะไปหมดไหม
โอ้โห หมดโอ้โหหมดได้ไง
หมดเหรอโอ้โห ขอบคุณขอบคุณ
ป๊าดก็
อ๋อมันหักนะใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ มันหนักกลัวมันหัก
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โชคดีจังเลย
โชคดีนะเนี่ย
โชคดีจังเลย ได้หนุ่มหล่อมารับนี่
โอ้โห นี่อะไร
หน่อไม้เหมือนกัน
เฮ้ย
โอ้โหขอบคุณค่ะ
โทรบอกนาเดียเหรอครับ
ยังกำลังว่าจะโทร
อ๋อพอดีเลย
พอดีเลย
โอ้โหคลิปปังนะเนี่ยคลิปเนี้ย
ที่ปังแน่นอนหนุ่มเสื้อแดงมารับ
คลิปปัง <laughs> มีหนุ่มชุดแดงมารอรับเลย
เพิ่งลงรถ
อ๋อนั่งมากี่ชั่วโมงครับ
โอ้ย2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมง มันเป็นรถอะไร
เป็นรถสกลบ้านม่วง
มันรถไม่ใช่รถเมล์ใช่ไหมรถทัวร์เหรอ
รถทัวร์
รถทัวร์เลยเหรอ
รถทัวร์นะน่าจะ
อ๋อครับ เท่าไหร่ครับค่าเดินทางมานี่เนี่ย
90 บาทเอง
90 บาทเออ เห็นว่าย่าชีชอบนั่งมาตลอดเลย
ค่ะ
ก็จะมาลงตรงนี้เลยเหรอฮะ
ค่ะลงตรงนี้เลยขึ้นก็มาขึ้นตรงนี้เลย
อ๋อ เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวซื้อรถยนต์ให้ขับนะ
อุ้ยสาธุขอให้ถูกด้วยไวเลยเถิด
<laughs> ขับเป็นหรือเปล่า
เอาไม่เป็นก็เอาไว้ก่อน
เอาไปก่อน โอ้ตายแล้วพูดไปแล้วถ้าถูกแล้วยังไงเนี่ย
ถ้าถูกก็เอาไว้ก่อน
สองก็ได้เนาะ
ไม่เป็นก็เดี๋ยวหาคนขับ
เดี๋ยวจะซื้ออะไรนะ ใบบุญ ซื้อต่อลุงพันธุ์ให้
อ๋อเอา
<laughs> พอดีอ่ะป้าดาขนต้นไม้ดอกไม้ไง
เนาะขนจากบ้านมาปลูกเนาะ
เออ
ขนมาอะไรก็ได้
ครับ
โชคดีจริงๆ
<laughs> หนุ่มเสื้อแดงมารอรับ
เห็นแวบๆเอ้าคุ้นๆใครเนาะ
<laughs>
ทำไมยิ้มใส่เราอ่ะ
อันนี้นั่งมาก็ไม่ได้ฟรีนะเนี่ยคิดตังค์นะเนี่ยป้าดา
ฮะ
คิดตังค์
คิดตังค์
ครับผม
อ้าวตังค์หมดแล้ว
น้ำใจมันเอามาเติมรถน้ำมันไม่ได้ครับ
อ๋อน้ำใจเติมน้ำมันไม่ได้
<laughs> ครับผม
อ๋อมีน้ำขวดอยู่นะ1 ขวดเติมได้ไหมน่ะ
เติมได้ไม่ใช่รถเรา
อ๋อ
เป็นรถลุง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแปะโป้ไว้ก่อน
<laughs> หยอกครับหยอก
เราหยอก <laughs> ข้าวทางนี้จะออกรวงแล้วแต่ข้าวบ้านค่อยยังไม่ออกรวงเลย
บรรยากาศดีไหมฮะกกอก
ฮะ
บรรยากาศดีไหมกกอก
บรรยากาศดี แต่ฝนไม่ค่อยมีเหมือนอยู่ที่นี่
อ๋อ
ข้าวยังไม่โตเลย
ครับ นี่เขียวสวยเลยนะ
แต่ที่นี่ข้าวเขาออกรวงแล้วนะ
ครับ
เวลาไปบ้านม่วงเมื่อวานนี้เนี่ยข้าวเขาออกรวงแล้ว
เดี๋ยวทุกคนตกใจอ่ะผมออกไปซื้อของทำไมกลับมาป้าดามาด้วย
<laughs>
เดี๋ยวจะบอกไปรับป้าดากกอกมา
มา
<laughs> เบาเบาหลุมหลุม
โอ้กระโดด
ขนของมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยหน่อไม้มันสวย
หวายนี่ปลูกเองเหรอฮะ
ไม่อยู่ในแถวริม นาริมไร่ริมนานะ
ไม่ไปแอบเอาหวายตาชาญมา
โอ้ย
เขาปลูกเยอะไหม
ปลูกเยอะแต่ไม่มีเวลา ถ้ามีเวลา
เขาปลูกเยอะเลยเหรอฮะ
เออ
ไม่ของตาชาญแกปลูกเยอะไหม
ปลูกเยอะ
วันหลังไปขโมยเลย
เออถ้ามีเวลาต้องไปขโมย
<laughs> บอกขโมยมาให้จิโก
มันมีแต่หน่อใหญ่ๆนะเห็นไหมที่ฝากนั้นน่ะ
อ๋อ
ที่ฝากมาให้น่ะ โอ้ยถึงแล้ว
มาแล้วจ้า <laughs> ผู้โดยสารมาแล้วจ้า ตัวกลางแล้ว <laughs> โอ้ผู้โดยสารมาแล้วจ้า มาเขาจะแปะไว้ก่อนย่าชี้จ่ายแทนแล้ว
มีมอไซค์มีวินมอไซค์ไปรับ จ้า มาแล้วย่าเอ้ยหน่อไม้สวยงามมีแต่หน่อนางดิน ฮะเขาลงที่บ้าน จ้า อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
ย่าชีอย่าลืมจ่ายแทนนะฮะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
บดา ค่าวินมอไซค์
มันจะมีทั้งหน่อไม้หวานแล้วก็มีหน่อไม้ไร่
แกงปลาคำใสแกง
ถึงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงแล้ว กำลังว่าจะโทรหาให้นาเดียไปรับพอดีเห็นเขาแวบหนึ่งเขาก็ยิ้มใส่แล้วเขาก็ย้อนกลับไปเอาดูน้องจำปาซื้อของเล่นมาให้น้องจำปา เป็นไงเนาะจำปาเอ้ย นอนรอแม่บ่ลูกนี่ แม่ซื้อของเล่นมาให้นี่นี่นี่เป็นไงชอบไหม ชอบไหมของเล่น ไหนนี่นี่แม่ซื้อโบสวยๆมาให้ ไหนดูซิ ใส่โบสวยๆสิ แม่เห็นอันสวยๆก็เลยซื้อมาฝาก แล้วก็ซื้อของเล่นมาให้หนูเล่นด้วยนี่ไง ลูกบอล อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> ไหนไหนไหนดูสิลูก ไหนดูสิไหนแม่ใส่ให้ดูสิใส่ยังไง ใส่ยังไงเนาะสีชมพู น่ารักน่ารักเลยนี่ โอ้โห อ้าว สวยเลยทีนี้ ความจริงมันต้องใส่ ตรงนี้เหรอลูกโอ้โห สวยสวยสวยไหนดูสิสวัสดีแม่แม่ FC หน่อยเร็ว สวัสดีค่ะหนูสวยไหมคะโอ้หนูสวยแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหได้ปลอกคอสีชมพูสวยเชียว ตอนนี้หวานแล้วนะหนูเป็นสาวแล้วนะ นี่มีแม่มีของเล่นด้วยนี่ แม่มีของเล่นด้วย เห็นไหม สนใจไหม สนใจของเล่นไหม ได้ไง เป็นไงสวยไหม สวยไหมเอ่ยไหนดูสิไหนหันหน้ามาดูสิ ไหนสวยไหมนี่โอ้สวยเลยสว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 ย